ครับผมวันนี้เรามาทำ ต่ำซั่วนะครับ ต่ำซั่วกุ้ง อันนี้ผมโขลกไว้เรียบร้อยนะครับ ตามนี้โขลกพริกมะนาวมาแล้วอ่าส่วนผสมหลักๆเราก็จะมีนะครับ น้ำปลาร้านะครับ ของแซ่บเลยฮะ แซ่บๆเลย ขอน้ำปลาร้านะครับ ครึ่งทัพพีครับเขย่าเรียบร้อย อ่าครึ่งทัพพี นะครับ อ่าแล้วก็น้ำปลาครับเราใช้น้ำปลาดีๆเลย ถ้ามันบดีมันบ่แซ่บครับ ก็ประมาณสักค่อนๆก่อนนะกันกันครับ ประมาณนี้ แล้วก็ผงนัวครับผงนัว ผงนัวก็นิดหน่อย อ่ะเท่านี้แล้วกัน จะใส่เยอะฮะเดี๋ยวหัวจะล้านได้ แล้วก็น้ำตาลทรายนะครับ ช้อนหนึ่ง มะนาวครับผม อีกหนึ่งลูกเต็มๆนะครับ เพราะเราเป็นคนชอบเปรี้ยว ใส่นี้แล้วกันครับผม อ่า หนึ่งลูกเต็มๆ จากนั้นนะครับเราก็ทำการ คนให้มันเข้ากันก่อนครับ คนๆดูก่อน อ่ะชิมรสปรุงรสนิดนึงครับ ว่าได้อย่างตามรสที่เราต้องการ ไม่ถึงฮะ โอเค ไม่เคยผิดพลาดประการใด ใส่เส้นครับ ผมถั่วนิดนึง ต่อไปก็ มีขนมจีนนะครับ มะเขือสองชิ้น มะเขือเทศสอง นี่ทีเด็ดเรา กุ้งครับลวกไว้เรียบร้อยใส่ประมาณนี้นะครับผม ใส่เข้าไปเลย ต่อไปก็ทำการโขลกครับผม ตำส้มตำทั้งทีครับ ค่อยๆโขลกครับอย่าโขลกแรงครับเดี๋ยวโคกแตกนะครับโคกแตกมานี่คือไม่ได้กินนะครับผม พื้นก็จะเละด้วยครับ ทำการยีขนมจีนนิดนึง แล้วก็โขลกไปเรื่อยครับโขลกไปเรื่อยๆไม่ต้องโขลกแรงมากนะครับ ก็เอาสักประมาณคร่าวๆแล้วกัน อ่าประมาณเท่านี้นะครับ เสร็จเรียบร้อย ไม่ต้องโขลกนานครับโขลกนานมันก็จะ ไม่อร่อย อืม เตรียมเครื่องเรียบร้อยครับ ขออีกทีขออีกทีครับยังไม่ยังไม่ถึงยังไม่ถึงยังไม่ถึงขออีกทีหน่อย อ่า มาจัดจานครับผม ต่อไปเป็นการคว่ำครกครับ ปั๊บเข้าให้ นี่เลยครับ ต่ำซั่ว กุ้ง ของเรา ประมาณนี้ครับผมเสร็จเรียบร้อยกินได้ครับ